SunitJo Travel Channel ครับร้านป้ากบยำสามแซ่บสาขานวมินทร์ซอย 8ครับผมนี่ฮะ สวัสดีครับป้ากบ
สวัสดีค่ะพี่โจ
สวัสดีครับนี่ฮะโอ้โห ยำไปหลาย จานแล้วนะฮะวันนี้นะฮะผมก็เพิ่งจะมีโอกาสได้มาถ่ายนะฮะ ก็ดูกันใน คลิป YouTube นะฮะ
เรียบร้อยค่ะ15ค่ะ
เป็นร้านห้องแถวนะแต่ว่า รู้สึกว่า สวยงามนะฮะ
15ค่ะ
สวยงามนะติดแอร์เย็นๆนะตรงนี้นะฮะ นี่ครับ
15อยู่ไหนเอ่ย
ก็คือวันแรกนี่จะเป็น เป็น คนที่รู้จักนะฮะนะครับแล้วก็มี คน ภายนอกด้วยนะฮะเข้ามาใช้บริการนะฮะ ก็ลูกค้าเยอะนะวันนี้นะฮะเป็นการเปิดร้านแล้วก็มีการมอบดอกไม้ นี่ครับเป็น ขวัญกำลังใจนะนี่ฮะดอกไม้สวยๆนะครับ นี่ฮะ วันนี้ก็จะมีปูม้านะฮะ ปูม้าหอยแครงหอยนางรมนะฮะไข่หมึก
แซลมอนปลาร้าไหม
แล้วก็ ปลาหมึกสายนะฮะแล้วก็กุ้งสด
แซลมอนปลาร้าไหม
ปูม้าตัวใหญ่มากนะวันนี้นะ
แล้วอันนี้ยำหมูยอบวกกุ้งสดนะ ปลาร้าหนึ่งไปร้านหนึ่ง ร้านหนึ่งไปร้านหนึ่งนะ
เติมพริกไหม
ข้างหลังปั่นพริกยังปั่นพริกยัง
ขอพริกหน่อย
ใส่หม้อมาเลยก็ได้
เติมพริกหน่อย มีเติมไหม อันนี้ยำอะไรครับพ่อกบ
อันนี้ ยำแซลมอนค่ะ
ยำแซลมอนนะฮะ วันนี้มาในชุดสวยนะฮะ พ่อกบเดินสาย2 เดือนนี้ต้องเปลี่ยนชุด ไม่ต้องไม่ซ้ำกัน <laughs> อย่างผมนี่ใส่ซ้ำได้นะเพราะว่าผมก็ตามกันมาจะเป็นเดือนอยู่แล้วนะฮะ แต่ของพ่อกบนี่จะต้องเปลี่ยนชุดทุกวันนะฮะ
แล้วหลังหนูหนักไหมหลังใหญ่ไหมหลังเสื้อผ้าใช่ไหมใหญ่
ฮะ โอ้นั่นเสื้อผ้าเหรอ
นั่นคือหนูเสื้อผ้าหมดเลย
ผมนึกว่าลังป้ายลังอะไร
หลังเสื้อผ้า
โอ้
แล้วก็มีกับแล้วมันมีกระเป๋าที่หนูเอาอันนั้นด้วยอีก
เหรอ
นั่นน่ะหลังเสื้อผ้าหนู
โอ้ผมนึกว่าลังอุปกรณ์การขายยำกันนะไม่ใช่เป็นลังเสื้อผ้า2 ลัง3 ลังนะ นี่ครับ ต้องเปลี่ยนชุดนะฮะ ทุกวันนะฮะ อ้าวไปแล้วเหรอกลับแล้วเหรอ อย่าลืมโทรมานะ
มายันนี่เลย
ขอเบอร์ไปด้วย <laughs> นี่ครับ โอ้โหลูกค้า ขอบคุณครับครับผม พักไหนครับวันนี้พักไหน ฮะ อ๋อเสร็จน้ำวินแถวนี้เอง
จะตามไปทุกที่เลยใช่ไหมตัวเอง
โอเค ขอบคุณครับ
ต้องตามไปทุกที่เลยใช่ไหม
แหมแฟนคลับตัวจริง เซลฟี่ไปแล้ว
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
นี่
ไปอีกนะ อยู่ไกลไหม
ก็เป็นร้านที่อยู่ทำเลที่
รู้สึกแบบว่า
ครับ
ไม่มีเหงื่อเย็นสบาย
รู้สึกเย็นนะเย็นกว่าทุกสาขานะ
มันชิลมากมันชิลเย็นสบายไง
ใช่ใช่มีแอร์ใหม่นี่ไปประกอบนี่แอร์นี่รู้ป่ะเท่าไหร่ 25,000เพิ่งติดเนี่ย
ใช่ 25,000ใช่ รู้สึกเย็นแบบว่าแบบปกติจะต้องเย็นและ
<laughs> ปกติจะต้องเย็นแล้วไม่งามแล้วป่านนี้นะต้องเช็ดเหงื่อปาดเหงื่อนะแต่วันนี้โอเค ก็ไม่ได้ว่าสาขาอื่นนะสาขาอื่นก็โอเคนะฮะ
แล้วแต่สไตล์ของแต่ละสาขาไม่เหมือนกันหนูไม่ซีเรียส
สไตล์ ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียสขอให้มีพัดลมอย่างเดียวเนาะ
แต่ใช่แต่มีถ้าไม่มีอะไรคือพัดลมต้องอยู่ใกล้ๆหนู
ถ้าไม่มีแอร์ก็พัดลมมาใกล้ประกบหน่อยเนาะเพราะว่าแกเป็นคนขี้ร้อนนะฮะ
ใช่เรายิ่งยำตรงนี้มันเจอพริกทั้งพริกทั้งอะไรไง
ทั้งพริกทั้งอะไรแสบตาแสบหูไปหมดนะ ขอนิดนึงนะฮะ
แลกตังค์1,000 บาทกับพี่เจ้า
ก็สำหรับน้องคนด้านขวามือด้านดอกไม้นี้จะเป็น เดี๋ยวจะดราม่านะนี่เขาแค่มาช่วยนะฮะมาช่วย ก็ปิดฝาอย่างเดียวนะปิดฝานะฮะ เป็น เดี๋ยวจ้าของทางเจ้าของร้านนะฮะมาช่วยกันนะครับ เมื่อสักครู่ผมก็ไปกรอกผักกรอกอะไรมานะ
เป็นกุ้งสุกนะคะคล้ายๆปลาร้า
ก็มีโอกาสก็มาถ่ายสักคลิปร้านนี้นะฮะ
15อยู่นี่ครับ
เพิ่มมือกระบุก เหรอ
16อยู่นี่ครับ
เพิ่มมือกระบุก
คิว15ครับ
ที่นี่ ปูตัวใหญ่มากนะสาขานี้ แต่เสียงเดียวไม่มีปลาริวกิวนะ
กุ้งสุกเผ็ดน้อยปลาร้า
กุ้งสุกเผ็ดน้อยปลาร้า
ของพี่ใช่ไหมคะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เผ็ดน้อยปลาร้า
อ๋อนี่มันน้ำยำใช่ไหมเจ๊
ชิมก่อนนะจ๊ะอะไรเพิ่มเติมบอกได้นะ
ขอเปรี้ยวก่อนนะ
ได้จ้ะเปรี้ยวเพิ่มนะ กินเปรี้ยวใช่ไหม บวกหมึกสายกับบวก
ค่ะ
อ๋อไม่ใช่
ครับ
น้ำมันน้ำส้มผสม
ส้มนะคะ
กินแล้วกินแล้วตอนนี้อยากกินแบบเป๊ปซี่อะไรอย่างงี้แล้ว
ทำไมไม่กินน้ำส้มอ่ะไม่มีบุญค่ะ
อยากกินน้ำแดงไง หนูไงอยากกินน้ำแดง
กี่ใบครับ
สองใบค่ะ
สองใบค่ะ
ของบุ๊กเติม
อ๋อมันจะเป็นถุงอ่ะเป็นถุงอยู่ อยู่ข้างล่างเป็นนั่นน่ะห่อน่ะมองเห็นอยู่ใสๆอ่ะ ไม่ใช่เหรอ
สายบ้านเอาปลาร้าไม่ปลาร้าครับ เผ็ดกลางปลาร้า เผ็ดกลางปลาร้าครับโอเคครับหมึกสาย
พี่เปิดจ้ะ
เอา
ผม
มีเมนูอยู่ที่กระดาษเขียนได้เลยครับ
ช้าๆช้าๆนี่
พี่จิ๊บเก็บตังค์ด้วยครับ
เอารถจัดยำกุ้งสดเพิ่มหมึก นี่ไงนะ
ฉันตั้งล็อกไว้
พี่เจ็ดถือ ใส่ถุงไม่ได้เหรอ
ให้ไปเอาให้ไหม
รถรอนานครับ รับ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 นั่นแหละ ไม่มีเงินกูรับนั่นแหละไม่มีเงินออกไปก่อน แรงเนาะ แรง ไม่ต้องเลยเอากูเลยเนี่ยไม่ต้องหอม เร็ว อ่ะเดี๋ยวเอาได้เลยนะ ถ้าต่ำกว่า1,000ก็ออกนอกร้านนะ ขอให้ เลว เลวต้นน้ำ หน้าดี ไม่เห็นอีกไง แกโทรมานะบอกให้ตามของด้วย จับตามที่เราได้เปิด คืนนี้ไปหาแม่
ไม่ใช่แล้ว
คืนนี้ไปหาแม่
นี่อะไรรถอยู่กับพวก
ก็ให้โทรหาใครอ่ะ
เราก็โทรหาผม
ไม่จะให้โทรหา
น่าจะเอาโรตีมา
ใครอยู่ใกล้
ได้แล้วเนี่ย
ใครอยู่
แกเห็นได้แล้วเนี่ย
อีกบอกก็คำว่า
ไม่ใช่
หรือ
ซื้อแบบไหม มาทานโรตี
เมื่อกี้เห็นนั่นอยู่
เนี่ย
พี่เจ้าว่าเดี๋ยวงานเข้าพี่เจ้าเนี่ยมาโดนที
ไม่เลยต้องชอบ
เอาไม่กดผิดกดผิด
จิมจะมาเปิดโรตี
นี่
โกโดมหน้าข้างหน้าเนี่ย
มีเจ้าของคลินิกมาจะทำจะจองคิวทำหน้าเลยไหม
ทำอะไรได้ทำอะไรได้
เดี๋ยวถึงจะมาเนี่ยเขาจองมาแล้วทำปะคะเดี๋ยวเอาเครื่องมือเป็นรถมาด้วยเขาเอาเครื่องมาด้วย
มีหา
พี่ปอ
ฉันหันไปโคตรไม่ทันเลย
เอาโกโดมมาดีกว่าโกโดม โกโดม มาสาขาสองดีกว่า
โอ้ยดอย
22
แชร์โลเลยเนี่ย อะไรแชร์โล
ไม่รู้แชร์เลยซอย8แล้วมีซอย8ขึ้นเลย รอแป๊บนึงนะ
เอาไอ้นั่นไงโดมเอาอเล็กอ่ะ ไอ้เจ้าอเล็กอ่ะไอ้ฝรั่งขายโรตีหล่อๆ
ซอยแปดก็รอแล้วเจ้านาย กูก็งงอยู่เนี่ย ซอยแปด
มันไม่ขึ้นแม่มันบอกว่าทะเลสาบแล้ว
พี่ชายที่เคยเอา ลูกชายเขาไปอ่ะ ไม่ขึ้นอ่ะจำได้ไหม นี่แหละนี่แหละที่กินส่งให้
นี่ยำอะไรประกอบ
ลูกเขา
แซลมอน
ยำแซลมอน
บอกว่าขายโรตีหน้าที่นี่
กี่ดอนะ
ฝรั่งขายโรตี
อันนี้ก็เพิ่มกำ
อ๋อเหรอ
อยากเห็นคนสั่งไข่เยี่ยวม้าจังเลย
ไข่เยี่ยวม้า
นี่ไง
ยังไม่มีคนสั่ง
เนาะ
อร่อยนะ
ต้องแนะนำต้องแนะน
เอาไข่เยี่ยวม้าไหม
สีสวย
เอาแล้วก็เก็บไว้ก่อนไม่ต้องกิน
สีสวยสีสวยเริ่มไม่กินกันน้อยเอาหมดเลย
นั่งนิดนึงอ่ะ
เออได้ไหมเอาไข่เยี่ยวม้ามาใส่ในยำที่ยำอยู่ได้ไหม
ได้ค่ะ
ำได้ครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวใส่เพิ่ม
ไม่ต้องใส่จานไม่มีที่วาง
ไม่ที่วางไม่มีที่วาง
อ๋อเอาไปเติมเลยใช่ไหม เอาไปเติมเลยได้ชิมไข่
ตาดีจังเลย พี่ว่าเมนูคุณทำตัวเล็กไปนะน่ะในจานอาหาร
เล็กไปเล็กไป เล็กไปเพราะว่าเลขพี่จิมมองไม่เห็น
ใช่
เลขราคาพี่จิมมองไม่เห็น
เล็กเล็กไป เนี่ยมันเล็กไป บ้ามองไม่เห็น
เดี๋ยวให้เขาทำให้ใหม่นะ
อันนี้ก็บอกว่าถ้าเห็นหน้าวัยรุ่นมาก็เอาไปให้
ถ้าผู้ใหญ่มา
เออเอา
เชิญเลยค่ะ
เออ
อ้าว
ไม่ใช่
มองกันรู้คือผู้ใหญ่แล้วเหรอ
ไม่ใช่มองอันนี้เห็นนะ
ใส่นี่
แต่มันไม่รู้จะติ๊กตรงไหน
เขียนข้างหลัง
ไม่เกี่ยว
นะ
มันไม่เกี่ยวกับ
ใส่
เกี่ยวกับเก็บตังค์
โอ้โหคนเขาไม่สั่งจะได้เก็บตังค์เขาไหม ก็ไม่เห็นทั้งหมดแหละเพราะว่าวัยเดียวกัน
ไปหาแว่นใส่ดีกว่าได้จบเรื่อง
ได้นะ
ใหญ่หน่อย
ร้อนเลยใช่ไหม
ทุกคนมาก็ยาว A4 นอนไงก็ A3 มันก็ใหญ่ขึ้น
เมื่อกี้ตอนมายังไม่ได้ติดแอร์เลยมาแต่ก่อนไปถึง กำลังติดป้ายด้วยติดแอร์ด้วย
ดีนะจะได้แยก หมู แยกเนื้อสัตว์ แยกซีฟู้ดแล้วก็แยกอะไรออกก็ได้นะเป็นสามแถวได้นะ ใช่ไหม
คิวไหนให้เบอร์โทรไว้
นี่แหละครับคิว17ให้เบอร์ไว้ครับ 091ยังไม่ถึงแล้วครับถึงแล้วโทรเลยพี่จิม
มันนั่นหอยนางรมแน่เลยนะลอยขึ้นมา
091 725
ไข่แดงครับ
8
ไข่แดงเหรอ
8 8 7หรือเปล่า
8682ใช่ไหม
เดี๋ยวขอดูหน่อยครับ8687ครับ 0917258687
อันนี้ของกุ้งสดแต่กุ้งสดไหม
ได้อะคนนี้ได้ค่ะ
เอากุ้งสดอย่างเดียวนะ เผ็ดกลางไม่ล้าหมดเลย
จ้ะ
1 1 2 3 4 5ชุดนะ
จ้ะโอเคค่ะ
กินเองเหรอ
ทั้งแก๊งเลย
ได้ครับ คิว17
โทรอีกไหมครับ
ประกบ เดี๋ยวพอเจอคิวแล้วค่ะประกบประกบสัมภาษณ์อันนี้อีก
ได้ กระต่ายใช่ไหม
เริ่ม18แล้วครับ
โอ้ลูกค้าเยอะมากฮะด้านนอกฮะ
แล้วไม่คนที่เขากำลังจน
สวัสดีครับอ้าว สวัสดีครับ สวัสดีจ้า
อันนี้พี่คุณแม่จีน่านะคะ
จีน่าใช่ไหมจีน่า
ช่องอะไรคะ
คนดังวันนี้ special guest ค่ะ
แม่เอาพี่โตไปสัมภาษณ์หน่อย
ต้องสัมภาษณ์
ฟังเสียงก็รู้แล้วว่าอยู่
ประเด็นเยอะ
ประเด็นเยอะ
ใครเข้าช่องพี่โจนี่
เป็นดราม่าหมดเลย ถ้าใครอยากจะดังนะคะแม่นี่เข้าช่องนี้เอาแม่เข้าแล้ว
เขามีถ่ายอยู่เจ้าหนึ่งถ่ายตั้งแต่จนดังจนดับอ่ะ
เฮ้ยจะ ไม่เกี่ยวกับผม
ไม่ใช่
ไม่เกี่ยวกับผม
มันหลายช่อง
อ๋อ วันนี้มาทานยำใช่ไหมครับ
มาทานยำแต่ห้ามยำนะ
ห้ามยำนะ วันนี้มาในชุดสวยมากเลยอ่ะ
ก็เป็นดอกๆลายๆ
แต่งตัวเองหรือว่าไปที่ร้านฮะแต่งตัวเองเหรอ
แต่งตัวเอง
แต่งหน้าเองหรือ
แต่งหน้าเอง
แต่งชุดเองโอ้นี่ครับสวยนะแต่งหน้าสวยมากนะฮะสุดยอด
แต่งหน้าเอง
สวยมากสวยมาก
ไม่ต้องส่องมานะไม่อยาก
ไม่ต้องส่องมา ขอบคุณครับ
ดัง
เซเลบทั้งนั้นเลยอ่ะทุกคนค่ะเจอคุณปัดบ้านผมคุณปัดค่ะ
แม่มีอะไรเป็นเล็บเลยค่ะ
คุณปัดช่วยอวยพรพี่จิตรหน่อยได้ไหมคะ แม่ปัดที่เป็นคนต้นความคิดให้พี่จิตร
ยำอะไรครับ
ไส้กรอก
อ๋อไส้กรอก กุ้งสุกก็มีนะ
จริงๆวันนี้หนูน่าจะแต่งชุดร้านพี่ปัดมาที่นี่นะ เดี๋ยวหนูมาใหม่แล้วไปร้าน
ไม่ไม่เอาก่อนไม่เอา
แสดงว่าชอบกินน้ำยำอย่างเดียว กินง่าย
ชอบร้านนะ ใช่ไหม
20 บาท20ของบ้านไหนเอ่ย
20เชิญด้านหน้าด้วยครับ
20จ้าจ้า20ของคุณพี่อาปูม้าสดหรือสุกจ๊ะ ปลาร้าไหมคะ
ได้หมด
ปลาร้านะ แล้วยำแซลมอนปลาร้าไหม
แล้วแต่
ได้หมดได้หมด
อ๋อ อ๋อ โอเคอ๋อเหรอ ปกติมีใช่ไหม
อะไรเพิ่มเติมบอกได้นะคะ
ขาดอะไรครับ
ไม่ขาดโอเค
น้ำส้มซุปตาผสมขายแบบเนียน
อื
หมดกัน หมดกัน
ม
ผสมขายแบบเนียนๆด้วยนะ
เกลี้ยงเกลี้ยง
ใช่ผมว่า เปลี่ยนเป็นโซดาหน่อย เปลี่ยนโซดาหน่อย เปลี่ยนเป็นโซดา
โซดาโซดา
เปลี่ยนให้หน่อย ใช่
อันเนี้ย ชอบกินใช่ไหมไข่ปูมันเริ่มแบบละลายในปากเราแล้วเราก็ ไข่ปู มันอร่อย ตอน
พูดเห็นภาพ
ไม่เพราะว่านี่น้องเขาสั่งไงว่าพี่กินอันนี้ใช่ไหมพี่กินอันนี้ใช่ไหมก็กินเหมือนกันก็เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวอยู่แต่นี่มันเคี้ยวยาก แต่พอเป็นอันนี้ปุ๊บเฮ้ย มันโคตรอร่อยอันนี้กับอันนี้ แต่อันนี้ยังไม่ได้กิน
เอาอันนี้ใส่ถุงก่อนไหม หรือว่ายังไงใส่ถุงให้ก่อนไหม เพราะจริงๆอันนี้เป็นพาร์ตี้
มันไม่มีใครกินในร้านแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เพราะมันเป็นพาร์ตี้แล้วแบบยังไม่มีก็เอาใส่ถุงกลับบ้านก่อน
ได้ไหม ก็คือไม่มีใครสั่งในบ้านในร้านแล้วก็เลยจะเอาในนี้ใส่ถุง
ได้ได้ครับได้
เดี๋ยวไม่ทัน
ได้ได้ได้
เสร็จแล้วจ้ะ21ค่ะ
21เชิญด้านหน้าด้วยครับ 21ครับ21จ้ะ
21ครับ หมึกสายเผ็ดกลางปลาร้า
คิว21อยู่ไหนคะคิว21
อ๋อ21ป่ะ เสร็จแล้ว
อ๋อ21อยู่
สวัสดี
สวัสดีค่ะพี่จีนอันนี้ช่องคนดังวันนี้นะช่องคนดังวันนี้จีน่าจีน่า จีน่าค่ะ
จีน่านะครับสวัสดีครับ
วันนี้พี่จีนเปิดร้านใหม่นะคะ
วันแรกเลย
เปิดร้านวันแรกเซลฟี่กันหน่อย
สวยงามมาก ออเดอร์
ออเดอร์แน่น
แน่นวันนี้มาเยี่ยมเรา
ๆ Let me see เป็นครั้งแรกนะคะที่พี่จีน่าได้มาถ่ายประกอบ พี่โจต้องการเสียงใช่ไหมคะ
เฮ้ยไม่เอาเลยตามสบาย
ตามสบาย
ตามสบายเลย
นี่กับพี่โจค่ะให้เข้าช่องจีน่าบ้าง พี่โจโอ้โหถ่ายใครก็แบบว่า น่ากินหมดเลยนะคะทุกช่องเลยค่ะ อันนี้เป็นสาขาที่เท่าไหร่นะ
10
13
15เขียนว่า15นะ
แต่อ่านสลับกัน
เอาสลับกันใช่ไหมสรุปเป็น13นะ อ๋อ13แล้วไปอยู่ที่ไหนมาทำไมถึงไม่ได้มาถ่ายพี่จีน่าจีน่าใช่ไหม
จีน่า
เออพี่จีน่าทำไมถึงไม่มาถ่ายเขาเปิดตั้งหลายสาขาแล้ว
ใกล้บ้าน
อ๋อนี่อยู่ใกล้บ้านเหรอ
ใช่อยู่ซอยมหาดไทยนี่เอง
อ๋อมหาดไทย
แต่ที่เราก็ไปขอนแก่นกันก็ไม่ได้ไป
อ๋อนี่อยู่ขอนแก่นเหรอ
No
22
อ๋อศรีสะเกษ
22เชิญด้านหน้าด้วย
สองสองสองหัว <laughs> ศรีสะเกษ โอเค แสดงว่าเคยอยู่ต่างประเทศนะเนี่ยใช่ไหมเคยอยู่ต่างประเทศ
ต่างประเทศ
นานว่าได้เชียร์สำเนียงโนโน่เนี่ย
ก็เป็นแซลมอนเผ็ดกลางปลาร้าแล้วก็เป็นสุก
ถ่ายเลย
กลางปลาร้า เดี๋ยวชิมนะจ๊ะปั่นพริกด้วยนะข้างหลังนะ
ทีมงานขอพริกเพิ่มด้วยทีมงาน
จริงๆคิวสายนะคนนี้
<laughs> อันนี้ปลาหมึกใช่ไหม
แซลมอน
โอเคนะครับผู้คนเนืองแน่นนะฮะเดี๋ยวไงผมขอ ตัดคลิปแค่นี้นะฮะขอบคุณที่ติดตามชมครับSunitJo Travel Channel ครับ ร้านประกบยำสามแซ่บสาขา 13 นะถ้าประกบบอกนะฮะแต่จริงๆมันเป็น 15 แล้วนะฮะ นะครับ ติดตามชมสาขาต่อไปที่พิษณุโลกนะฮะเจอกันนะครับผม สวัสดีครับ
ยังไม่ถือของมาเลยอ๋อเอออยู่นี่ครับ อ่ะเมื่อกี้ให้บิน